บุญเฮาเฮ็ดได้ให้ทานรักษาศีล นี่อย่างหยาบ ภาวนาเนี่ยอย่างละเอียดเนี่ยภาวนา ไปภาวนาเป็นแน่อยู่เนี่ยมีบอกผู้ภาวนาเป็น ภาวนาเนี่ยมีสองอย่าง สมถะภาวนาวิปัสสนา ภาวนา สองอย่าง การฝึกจิตให้สงบเขาเอิ้นสมถะ ฝึกจิตให้สงบฝึกจิตให้ตั้งมั่น สมถะเขาเอิ้น ฝึกจิตให้เกิด ความรู้ ความรู้ในสิ่งที่มีอยู่ รู้อย่างรู้สังขาร รู้สังขารตามความเป็นจริง สังขารคือความ ปรุงแต่ง ปรุงแต่งสภาวะการปรุงแต่ง ธรรมชาติของสังขารคือความบ่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตน นี่เรียกว่าเห็นคนเห็นสังขาร ภาวนานี่มีสองอย่าง หนึ่งให้มันสงบ สองให้มันเห็นความจริง อยู่บ้านบ่กันนั่งอยู่บ่สมาธิฝึกนั่งอยู่บ่ เมื่อแลงเมื่อเช้า พระกันหัดเด้อภาวนาเนี่ยสำคัญเด้ยินบ่บ่แม่นแนวเฮ็ดเล่นเด้ ภาวนาเป็นศาสนาเบื้องสูงของเฮาจ้ะเป็นศาสนาเบื้องสูง ภาวนาเนี่ยมันจะเปลี่ยนจิตใจได้เลยภาวนาเนี่ยมันจะยกระดับจิต ยกระดับจิต ยกความสามารถของจิตให้มันสูงขึ้น คันบ่ภาวนาเนี่ยจิตตกต่ำได้ง่าย จิตเฮาสิตกต่ำ บ่แม่นเว้าเล่นเด้ ศาสนาพุทธของเฮานี่ภาวนาเนี่ยแหละคือคือทำเบื้องสูง เพราะว่ามันจะได้เกิด เกิดคุณภาพจิตที่ดีนะเกิดเป็นสมาธิเกิดเป็นปัญญา ภาวนาแปลอีกอย่างหนึ่งคือ ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในแนวทางที่ดี ให้มันเกิดความเจริญทั้งจิต ภาวนาเรียกว่าการพัฒนาละแม่นบ่ภาษาของพัฒนาการพัฒนาต้องมีการเปลี่ยนแปลงต้องดีขึ้น เราพัฒนาบ้านเฮือนคือกันเฮ็ดถนนหนทางเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้มันดีกว่าเก่าเงินพัฒพัฒนา คือการเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น คนเฮาพัฒนาก็คือเอาไปเรียนหนังสือ ให้มันเกิดความรู้ความฉลาดเกิดความสามารถอ่านออกเขียนได้บวกลบคูณหารหูจักวิชาเลขวิชาคอมวิชานั่นวิชานี่ ใครมีความสามารถสูงกับค่ามันก็สูงขึ้นมาตามความสามารถ ของคน ทำการทำงานกับเงินเดือนสูง ใครมีความรู้มีความสามารถ คุณค่าเมื่อเกิดขึ้นมองหันหลังเอิ้น พัฒนาคน ให้มีความสามารถให้มีความรู้ความฉลาด พัฒนาบ้านเฮือนก็คือมีการ ซ่อมแซมสิ่งที่มันสึกหรอ มีการต่อเติม ในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์คือกันกับมาเฮ็ดศาลาเนี่ยต่อไปได้จอดรถต่อไปข้างหลังก็ได้ล้างถ้วยล้างจาน พัฒนาการเปลี่ยนแปลง ไปในแนวทางที่ดีพัฒนา ภาวนาหรือกันภาวนาเปลี่ยนแปลงคือกันเปลี่ยนแปลง สภาพจิตของเฮา สภาพจิตของเฮามันดีขึ้น มันดีขึ้นจังได จิตใจเฮาบ่เคยสงบเฮาก็ฝึกให้มันสงบ ให้มันสงบ คำว่าสงบ สงบคือความบ่เคลื่อนไหว สงบทั้งร่างกาย คือเฮาบ่ลุกไปลุกมาเฮานั่งสิ บ่ลุกไปลุกมาเรียกว่ากายสงบ สงบทั้งวาจา คือเฮาบ่พูดบ่จาเฮาหยุดอยู่สิ ก็เรียกว่าเกิดความสงบสงบทั้งใจคือกัน จิตใจเฮาบ่หวั่นไหวไปมา บ่ไปสู่อดีตบ่ไปสู่อนาคตจิตใจหยุดอยู่ เรียกว่าจิตสงบ คือหยุดจิตได้ หยุดจิตได้จิตก็สงบ คนเฮานี่มันบ่เคยสงบก็บ่ฮู้จักว่าความสงบเป็นจังได สังเกตเบิ่งใครอยากฮู้จักว่าความสงบเป็นจังไดกั้นหายใจ เวลาเฮากั้นหายใจ ใจเฮาบ่ส่งไปหาอดีตบ่ส่งไปหาอนาคต เฮาอยู่กับปัจจุบันนั้นลักษณะจะเออสงบ แต่ว่าสงบเพราะกั้นหายใจนั้น เป็นสงบชั่วคราว กั้นหายใจมึง เฮาเอาความสงบลักษณะจังให้มันมีจำนวนมากขึ้น ให้มันมีพลัง โดยการกำหนดกรรมฐาน ให้มันมีความต่อเนื่อง ให้มีสติขึ้นมาหลายๆ จิตเราก็มีความตั้งมั่น เมื่อมีความตั้งมั่น เป็นอารมณ์อันเดียว ในกรรมฐานอันใดอันหนึ่ง เป็นระยะเวลานานๆมันจะเกิดเป็นสมาธิ เกิดเป็นความมั่นคงของใจ เกิดความบ่หวั่นไหว บ่หวั่นไหวคือหิน ที่มันมีน้ำหนักบ่หวั่นไหวโดยแรงลม จิตใจเราถ้ามันมีน้ำหนักด้วยสมาธิหรือว่าจิต จิตบ่หวั่นไหว จิตมั่นคง จังว่าเขาเอาเรื่องว่าคนโบราณ เขาเปรียบเทียบว่าใจผู้ชายนี่มันหนักกว่าใจผู้หญิง ใจผู้หญิงมันเบา เบาคือบักนน ลมพัดตองปลิวขึ้นสู่บน ใจใส่นี่คือหินหนักหมื่นทิ่มลงน้ำจมหมิ่งบ่ติง ความหนัก ความหนัก โดยการฝึกหัดให้มันเกิดสมาธิ มันจะบ่หวั่นไหวโดยอารมณ์ ความโลภความโกรธความหลงบ่ครอบงำง่ายๆบ่หวั่นไหวในตาเห็นรูปหูฟังเสียง ความมั่นคงของใจมันมี อันนั้นเราเป็นสมาธิ เป็นสมาธิเราต้องฝึกเด้ต้องฝึก การฝึกจิตให้สงบเนี่ยคือการก็เราชำระ ถ้วยจานบ้านเฮือนเฮา สิ่งสกปรกโสมมมันมีอยู่เฮาก็ปัดกวาดเช็ดถูทุกวัน จานเฮาเนี่ยเฮาล้างทุกวันเฮาก็ไปใส่อาหารเนี่ยอยู่ในกินก็รู้สึกว่าปลอดภัย คันผู้ใดกินบ่ล้าง ครกก็บ่ล้างหม้อก็บ่ล้างจานก็บ่ล้าง เอาไปใส่สิกินก็คือจังมันเป็นโรคเป็นภัย เชื้อโรคมันหมักหมม คันเฮาล้างทำสะอาดอยู่ทุกวัน ความผ่องใสของ ผ้าผ้าภาชนะ เฮ็ดให้เฮาปลอดภัยจากโรคจากภัย ใจเฮานี่คือกัน เฮาต้องพยายามทำใจให้ว่างทำจิตให้ว่าง ใจให้สะอาดทุกเช้าทุกแลง สะอาดด้วย บ่ไปคลุกคลีบ่ไป มั่วสุมกับอารมณ์อดีตอนาคตนี่เรียกว่าใจสะอาดใจตั้งมั่นอยู่ด้วย ความสงบ นะ กันว่าในภาษาสมัยใหม่เราเรียกว่ากำจัดขยะของใจ ขยะคือหยังขยะคืออารมณ์เรื่องเล่าต่างๆที่มันผ่านมาแต่อดีต หรือปัจจุบันหรือจะมีในอนาคตจิตบ่ไปปรุงไปแต่ง ทำจิตให้ว่างอยู่ ให้ปราศจากอารมณ์ขุ่นมัว ในอดีต เรียกว่าจิตมีความสะอาดคือกันกับถ้วยกับจานที่ห่อล้างชำระอย่างดีด้วยสั้นไล่ด้วย เอียงต่างๆน้ำยาล้างถ้วยล้างจาน มีความผ่องใส มือใหม่เฮาไปทำการทำงานเรื่องความผ่องใสของจิตนั่น มันสิ เฮ็ดให้เฮาสามารถแยกแยะอารมณ์ดีชั่วผิดถูกการกระทำพฤติกรรม ที่มันเฮาเฮ็ดแต่ละวันแต่ละวันสามารถที่จะแยกแยะกลั่นกรองได้วิเคราะห์ได้ ว่าเป็นคุณหรือเป็นประโยชน์ ผิดถูกดีชั่ว ฮู้ได้ ฝึกนั่งยามมื้อแลงก่อนนอน ตื่นขึ้น ก่อนไปทำงาน คือกันกับเฮา สินอนเฮาก็อาบน้ำชำระร่างกายตื่นขึ้นก็ล้างหน้าแปรงฟัน อันนี้คือเฮาปฏิบัติต่อร่างกายจิตใจเฮากันก่อนนอนก็ชำระจิตให้มีความสงบ ละอารมณ์ที่ไปเบื้องหลังเรื่องเล่าต่างๆให้จิตว่าง นอนก็ฝันดี นะจิตใจก็บ่หนักใจ ตื่นขึ้นก็ทำจิตให้ว่าง อย่าไปหลงไหลกับความฝันกับอารมณ์ที่มันผ่านมาแล้ว ทำจิตให้แจ่มใส นั่งภาวนาซะก่อนจึงไปทำการทำงาน การงานจะออกมาดี เราสามารถที่จะกลั่นกรองวิเคราะห์ ผิดถูกดีชั่วในหน้าที่การงานได้ คนเฮาถ้าบ่รู้จัก มันคือเฮาเอาอารมณ์เป็นเครื่องตัดสิน เหตุการณ์ อารมณ์หัก ผิดก็เป็นถูกคันมันหักก็คือเฮาหักคนหักลูกหักหลานนี่ เฮ็ดผิดปานใดก็ว่าแต่ถูกผู้อื่นเขาเห็นว่าผิดเขาก็บ่ว่าผิดนำคันเฮาสร้างบาปนี่ถูกปานใดก็ว่าผิดบาป จับผิด ถือปานใดก็ยังว่าผิด ผิดหน่อยก็เป็นผิดหลายนี่คืออารมณ์มันบ่แน่บ่นอน คันจิตเฮาว่างบ่มีอคติ เฮาสิสามารถวิเคราะห์ได้ผิดก็เห็นเป็นผิดถูกก็เห็นเป็นถูก ตามความเป็นจริงการงานคนเฮาสิเฮ็ดบ่บ่สำเร็จนะเพราะว่ามัน บ่เห็นปัญหาที่แท้จริง นะเอาความอยากเป็นเครื่องตัดสิน บ่ฮู้จักว่ามันเสี่ยงบ่ฮู้จักว่ามันสิเสื่อมก็ยังไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดไปแล้วก็ล่มจม นะบ่สามารถที่จะไปบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ นี่คือความเสื่อม สิ่งไหนที่มันเป็นความเจริญ เป็นความที่จะเฮ็ดให้เกิด บรรลุเป้าหมายเฮาบ่คิดบ่พอ หรือว่าเฮาก็บ่อยากบากบั่นบ่อยากเฮ็ดนะอยากมักง่าย คนเฮานี่คันเกิดความมักง่ายแล้วก็เฮ็ดน้อยๆอยากได้หลายๆนี่เป็นความเห็นผิดเด้ญาติโยม อย่าไปเสริมสร้างจริตนิสัยอย่างนั้น สิ่งไหนได้ได้มาโดยง่ายบ่มีราคา ของสิได้มาสมเหตุสมผลน่ะมันจึง มันจึงคู่ควร คนมักง่ายเฮ็ดน้อยๆอยากได้หลายๆคันเฮ็ดหลายๆก็เพิ่นบ่อยากเฮ็ดขี้คร้าน นั่นเป็นความเห็นผิดของคน ต้องเฮ็ดให้มันสมเหตุสมผล ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดให้มันเพียงพอ ผลมันจะสิสมบูรณ์ เราเป็นชาวพุทธนี่พยายาม ภาวนาให้มันเป็น อยู่ในญาติโยมเฮาครอบครัวเฮาก็ภาวนา มันเป็นเรื่องหน้าที่ของพระของ อันนี้อย่างเดียวได้ ภาวนาพระพุทธเจ้าสอนวัดทั้งโยมทั้งพระ โยมกับภาวนา สวดมนต์ไหว้พระนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยกันอยู่ เป็นการฝึกจิตจิตให้เฮา มีสติในบทมนต์ที่เฮาสวด ทำวัดเสาร์ทำวัดแลง ถ้าเฮาบ่มีความตั้งใจบ่มีสติมันก็ มนต์เฮาก็หลงก็ลืมคือกัน ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ยังเป็นความอยากอยู่ยังเป็นเรื่องอยาก แต่ว่าเรื่องความละเอียดคือเฮาฝึก สติของเฮา ทำจิตให้วิเวก มีสติมีสัมปชัญญะ ทำจิตให้วิเวก คันเฮากำหนด ความวิเวกบ่ได้เนี่ยพยายามหายใจเข้าลึกๆแล้วก็กั้นไว้ ขณะที่เฮากั้นนั่นล่ะเฮาสิรู้จักว่ามันเป็นจังไดมันอึดอัดหรือมันสิบ่อึดอัดหยังต่างๆความรู้ในปัจจุบันนั่นล่ะคือ คือเป็นสติ สติโดยที่เฮาตั้งใจเฮ็ดให้มันเกิด เฮากั้นไว้จนมันกั้นบ่ไหวถึงจะปล่อยออกมา หายใจออกยาวๆเรียกว่าเฮา มาอยู่กับตัวตนอยู่กับกายเฮาอยู่กับลม คือกันกับเฮาอยู่บ้านอยู่เฮือนไปหาเลาะหาลองก็กลับมาบ้านมาเฮือน ใจเฮาคือกัน ใจเฮามันไปคิดเรื่องอดีตอนาคตเรื่องนั้นเรื่องนี้เฮาก็กลับ มาอยู่กับเจ้าของโดยการเพ่งลมหายใจเข้าออก เข้ายาวๆออกยาวๆจนกลัวว่ามันมาอยู่กับ กาย กับลมแล้วแล้วก็จึงปล่อยเป็นปกติ แล้วก็เพ่ง เพ่ง ให้มันเห็นการเข้าการออกของลมอย่างต่อเนื่อง นั่นแหละคือฝึกจิตนะให้มันมีสติ มีสัมปชัญญะ มีความรู้ ความรู้อีหยังความรู้ในลมเข้าลมออกเข้าก็รู้ออกก็รู้ ความรู้ตัวนี้แหละมันเป็นปัญญาอย่างหนึ่ง รู้สังขาร ร่างกายเขาก็อาศัยลมนี่แหละเป็นกายสังขาร คันบ่มีลมก็ตาย <laughs> ลมเข้าบ่ออกก็ตายลมออกบ่เข้าก็ตายเป็นสังขารชนิดหนึ่ง กายสังขารคือลมหายใจเข้าออก สภาวะปรุงแต่งร่างกายให้อยู่ได้ จิตตสังขาร คือความหักความสั่ง ดีใจเสียใจปรุงแต่งจิต หรือว่าบาปบุญคุณโทษ สภาวะเศร้าหมองก็เป็นสังขารอย่างหนึ่ง บาปเพิ่น บาป สภาวะผ่องใส ความเบิกบานความสุขก็เป็นสังขารอย่างหนึ่งเลื่อนเป็นบุญ บุญนี่แหละเป็นเครื่องปรุงแต่งจิต บาปก็เป็นเครื่องปรุงแต่งแต่งจิตคือกัน คันบาปปรุงแต่งจิตนี่มันจะเกิดความร้อนเฮ็ดให้ร้อนใจเฮ็ดให้เกิดทุกข์ใจคับแค้นใจ คันบุญปรุงแต่งจิตบานเกิดความเบิกบานใจ เกิดความอิ่มใจ เกิดความเย็นใจ เกิดความสุขใจ จังว่าเพิ่นให้เฮาละบาปบำเพ็ญบุญ เพราะว่าถ้าบำเพ็ญบุญเนี่ยมันจะเกิดความอิ่มใจสุขใจเบิกบานใจ แล้วก็เกิดความเย็นใจ ใจเฮาสิมีพลัง คันบาปปรุงแต่งจิตสังเกตเบิ่งความโลภอยากได้หลายๆความโกรธประทุษร้าย ความหลงบ่มีสติ มันจะเฮ็ดให้เกิดความร้อนใจ เกิดความ หนักใจ สร้างคนก็คักนอนบ่หลับพุ่นเด้ หลับตาไปก็คิดเห็นแต่แต่บุคคลที่เฮาสร้างหรือเหตุการณ์ต่างๆที่เฮาบ่พอใจ นั่นแหละคืออารมณ์บาปมันครอบงำ เฮาพยายามละ พยายามสลัดอารมณ์นั้นเพราะว่ามันเป็นภัย ทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นให้ทิ่มไปเบื้องหลัง นะอย่าเสียว่า เป็นภาระให้มันหนักใจ คือกันกับเฮาขี่รถผ่านบ้านเฮือนต่างๆผ่านเหตุการณ์ต่างๆเสียละ เห็นแล้วก็ เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ถิ่มไป อย่าไปกังวล จึงที่มันล่วงไปแล้วก็ถือว่าล่วงไปแล้ว ถ้ามันเป็นกังวลมันจะเฮ็ดให้เฮาไปข้างหน้าบ่ได้ เมื่อไปข้างหน้าบ่ได้แล้วเฮาก็เลยบ่เกิดการเปลี่ยนแปลง จิตใจเฮาก็หมกมุ่นอยู่กับเรื่องราวต่างๆ หาความเบาใจบ่ได้ เราต้องพยายามเรียนรู้ฝึกหัดนี่เป็นศาสนา ศาสนาพุทธเฮาคือ ฝึกให้เกิดความรู้ อย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ความรู้เรื่องกายเรื่องใจ เรื่องสังขาร จนเฮา เข้าใจถูกต้องแม่นยำหรือว่าเกิดสัมมาทิฏฐิ เกิดเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้อง ความดำริถูกต้อง พูดจาถูกต้องการกระทำถูกต้อง การเลี้ยงชีพเลี้ยงปากเลี้ยงท้องถูกต้อง บ่มีโทษ ความเพียรสติสมาธิ มีความถูกต้องเป็นไปเพื่อมรรคเป็นไปเพื่อผล เป็นไปเพื่อ การพ้นออกจากวัฏฏะ ศาสนาศาสนาพุทธเขาเป็นอย่างนั้น แต่ว่าเขาพยายามเนี่ย มาวัดมาว่าพยายามหามุมวิเวก หามุมวิเวกให้มันเกิดขึ้นทำกายวิเวกทำวจีวิเวกคือบ่พูดคุยคุกคีกันหลายทำจิตให้วิเวก ถ้ามันวิเวกได้แล้วเฮาสิ เกิดปัญญาเกิดความรู้ จิตใจของมันสิพร้อมในการที่จะรู้ความจริงที่มีอยู่ ธรรมะเนี่ยมีอยู่แต่ว่าคนบ่ฮู้บ่ฮู้เพราะคนบ่เบิ่ง บ่แม่นว่าบ่ฮู้เพราะมันบ่มี มันมีอยู่ประจำโลกแต่ว่าถ้าคนบ่เบิ่งก็บ่เห็น นะแต่มันกับเห็ดอยู่ในป่า มันมีอยู่แต่ว่าแต่คนบ่ไปหาก็บ่ได้บ่เห็นนะ ต้องผู้ใดมี ความขวนขวายเสาะแสวงหาจึงเห็น ทรัพย์ทั้งหลายคือกันอยู่ในโลกมีอยู่ นะผู้ใดสนใจขวนขวายหาก็จังได้ใครบ่ขวนขวายหาก็บ่ได้ นี่คือลักษณะความเป็นจริงธรรมะคือกัน ธรรมะมีอยู่ในโลกนะความจริงแต่ว่าคน ผู้สนใจเท่านั้นจึงสิเห็น นะผู้บ่สนใจก็บ่เห็นบ่ฮู้ ก็เลย มีก็เหมือนบ่มี นะมีก็เหมือนบ่มี แต่ว่าเฮามาวัด ก็พยายาม พยายาม ปฏิบัติปฏิบัติการนอกพรรษาในพรรษาก็ตาม ถ้าเขามาวัดหรืออยู่บ้านเขาก็ปฏิบัติ แบบอยู่บ้าน อย่างน้อยๆก็ให้มี ศีลห้า กันแน่ บ่ได้เพราะหากันมันได้สี่ข้อสามข้อสองข้อ ข้อหนึ่งก็ยังดีเพราะเป็นเครื่องประดับ การที่เฮารู้จักงดเว้นในสิ่งที่เป็นโทษ นั่นแหละชื่อว่าเฮา สิเจริญ ถ้าบ่งดเว้นเนี่ยอยากได้แต่ความเจริญนี่ก็บ่ได้นะ ไปทำในสิ่งที่เป็นความเสื่อมอยู่ไปเจริญบ่ได้ เป็นเครื่องผูกมัดเจ้าของ บ่ให้ นะบ่ไปสู่เบื้องบนได้โดยง่ายจิตเฮาสิตกต่ำเพราะว่าเฮามีพฤติกรรมอันต่ำ นะอันเลวทราม คันเฮาเว้นจากพฤติกรรมอันต่ำ เฮาก็จิตใจเฮาก็สิพ้นไปจากภาวะต่ำเรียกว่าอบาย